大家好，欢迎你们来看我的 YouTube channel YouTuber Day by Day。今天呢，我带你去参观一个水上市场。这个水上市场离开曼谷差不多三十公里哈，就是叫ดอนหวาย水上市场，在那边就是有卖很多的东西，大部分就是水果跟吃的东西。那么我们一起去吧。สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง YouTuber Day by Day ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาชมช่อง YouTube ของผม แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ช่วยคอมเมนต์ รู้สึกขอบคุณมากๆครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวตลาดอีกแล้วนะครับ แต่ว่าไปตลาดนี้ เมื่อสักครู่นี้พูดเป็นภาษาจีนว่าเรากำลังจะไปตลาดน้ำกัน แล้วก็ตลาดเนี้ยอยู่ไกลนิดหน่อย จะห่างจากกรุงเทพประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะครับ ก็คือตลาดน้ำวัดดอนหวายนั่นเองครับ ที่นั่นจะมี ของกินแล้วก็ผลไม้ เยอะแยะเลยนะครับ เราก็จะไปแนะนำให้ชมบรรยากาศของตลาดน้ำว่ามีร้านไหนแล้วก็มีอะไรขายบ้างนะครับ ก็ไม่ได้ไปที่ตลาดนี้นานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่าตลาดเป็นยังไง ต้องมี strategy นิดนึงก็คือว่าเวลาเราเดินไปเนี่ย เราจะเดินดูของก่อนว่ามีอะไรที่เราชอบบ้าง เดินให้สุดสุดตลาดอีกด้านหนึ่งเลยนะครับ แล้วเราค่อยซื้อในขากลับมา เพราะเราจะได้ไม่มีปัญหาในการถือกลับมาที่รถนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดเลยนะครับ ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีครับ ครับตอนนี้เรามาถึงตลาดดอนหวายแล้วนะครับ จะมีโรงเรียนวัดดอนหวายอยู่ด้านหน้านะครับ เราเข้าซอยนี้ไปครับ
ดูที่ร้านไอ้ เย็นโฟแม่มุกดา แถบซ้ายมืออะเดินมอง
ร้านนี้ขายไข่เค็มนะครับ ไข่เค็มร้อนๆห้าลูกสามสิบบาท
ครับผม
อันนี้ผมซื้อเป็นประจำนะครับ ต้มมาใหม่ๆ บางทียังร้อนอยู่เลย พี่พี่คนผู้หญิงวันนี้ไม่มาเหรอครับ
ต้องใหม่ทุกวันนะ ไปห้องน้ำ
อ๋อไปห้องน้ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้
ของผมต้องใหม่ทุกวัน
ใช่เพื่อนๆถ้าชอบไข่เค็มหรืออยากซื้อกลับไปก็ซื้อที่ร้านนี้ได้ครับ
ต้องใหม่ ได้จะฝากกลับก็ได้
น่าทานมากนะครับ มะพร้าวแก้ว ยี่ กล่องละยี่สิบห้าถ้าห้ากล่องร้อยนะครับ ก็คือสี่แถมหนึ่ง เท่ากับลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปลาทูนึ่งแม่กลองนะครับ สวยมากครับ ตัวขึ้นรุ้งเลยนะครับ แสดงถึงความสดใหม่ น่าทานมากครับ
อะไรอ่ะ เยอะแยะแล้วลูกค้า เท่าไหร่จะพี่ได้ได้ค่ะ
นั่นไม่ขายเหรอ
มาพี่เลือกได้ใหม่ๆเลยค่ะ
ปลาสลิดนะครับ
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับถึงแล้ว
มองอยู่ว่าใช่ไหม
ถึงแล้วครับ ร้านเพชรเบเกอรี่
เมื่อกี้บอกถามพี่อ้ออยู่ว่าพี่อ้อใช่ลูกค้าเราไหมพี่
อินฟลูเอนเซอร์ของตลาดดอนหวายเลยครับ 这个就是最有名
ว่าใช่ไหม
ถ้าใครมาที่ตลาดก็จะซื้อ ขนมปัง อันนี้กลับ ถือกลับไป
ไม่มานานไหมคะพี่
เป็นส่วน สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายไปลง YouTube
อย่างนี้เดินสบายเลยนะคะ
ใช่ เลือกมาวันที่เดินสบายจะได้
เออที่แบบลูกค้าไม่เยอะเพราะว่ามันจะเราได้สะดวกนะคะ
ขอบคุณที่ยังจำได้
หนูมองอยู่ว่าใช่หรือเปล่า
เมื่อกี้ก็จำนะ อ่าฮะ
เมื่อกี้ถามพี่อ้ออยู่พี่อ้อใช่ลูกค้าเราไหมพี่
อ่าฮะ เพชรเบเกอรี่อร่อยมากครับ มาทีไรก็ต้องซื้อกลับบ้านหรือซื้อไปฝากที่ทางบ้านนะครับ ซื้อไปฝากแม่อะไรแม่ก็ชอบทานนะครับ ตอนนี้ขายหมี่กรอบ
ตอนนั้นน่าจะลำ
ใช่ จะล่ำๆเหมือนนี้แหละ
เออ
หมี่กรอบดอนหวาย
เล่นกล้ามเหมือนกันเลย
ช่างระช่างสำรวจ
ใช่
คือเจ้าใหม่มาก่อนช่างรังวัด
เจ้าใหม่เพราะว่าของช่างเราวัดขึ้นราคา
อ๋อ
แล้วเมื่อตอนก่อนปีใหม่เขาไม่มีส่งหนูเลยเขาขายเอง หนูก็เลยต้องเอาของพ่อเขามาขาย
อืม ดีแล้วขายอันนี้ แต่น่าเสียดายเนาะทำแกงลูกชิ้นปลาอร่อย
ต้องขอบคุณค่ะ น้ำพริกตำเองไงพี่มันเลยอร่อย
อ่าฮะ ร้านแนะนำนะครับสองร้านนี้เป็นร้านเพชรเบเกอรี่กับ ร้านหมี่กรอบ ตลาดน้ำดอนหวายนะครับ ภาษาจีนคือสุยสร้างซื่อฉางสุยก็หมายความว่าน้ำนะครับสร้างก็คือข้างบนซื่อฉางคือตลาด รวมกันเป็นสุยสร้างซื่อฉาง
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีครับ
ยังแข็งแรงกันนะคะ
แข็งแรงครับ วันนี้มาถ่าย YouTube
เหรอคะ
มีช่องเป็นของตัวเองแล้วครับ
ค่ะ ช่วยแนะนำมั่งสิคะ
แนะนำ ได้เลยครับ
มีหมูหวาน ยังอร่อยเหมือนเดิม
อ่าฮะ ให้พี่ช่วยแนะนำ
ยังอร่อยเหมือน
แน่นอนครับผมทานเป็นประจำเอาไปอุ่นนิดนึงแล้วก็จะอร่อย่มาก
ค่ะ ใช ใช่
และมีเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วยครับ
มีเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วยเราก็ต้องขยับขึ้นมานิดนึง ถ้าไม่ขยับขึ้นเราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
แนะนำร้านนี้นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์หมูต่างๆนะครับหมูหวาน
รับรองอร่อยนะ
หมูหยอง ตอนนี้ขีดละเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ขีดละหกสิบค่ะ คุณแถมให้เราแถมให้แล้วนะ
โอ้โห ขอบคุณมากครับพี่
ค่ะมาช่วยกันโปรโมทดอนหวาย ขอบคุณมาก
<laughs> คุณพี่แถมให้ เยอะเลยนะครับอันนี้เรียกว่าอะไรนะครับที่ผมชอบ
หมูหวาน หมูหวาน
หมูหวาน
ค่ะ
ผมกินมาเป็นสิบปีแล้วจริงๆเนาะอันเนี้ย
นี่ก็ฝานะ
กว่าด้วยครับ
ฝาฝา ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับครับ
โชคดีค่ะ
ครับโชคดีสุขภาพแข็งแรงครับ
ค่ะโชคดีค่ะ
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเป็ดพะโล้นายโอนะครับเราแวะทานข้าวกลางวันกันที่ร้านนี้นะครับ ผมสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดมานะครับแล้วก็ตัวเป็ดพะโล้ ครึ่งตัวนะครับกับข้าว ร้านนายโอก็จะอยู่ใกล้กับ ท่าเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุคนะครับและมีแพอยู่ ในแม่น้ำท่าจีนเลยครับ และนี่คือร้านปูเค็มที่เราตามหานะครับมาซื้อเป็นประจำเอาไปทำเป็น ปูหลนอร่อยมากครับ ถึงแล้วนะครับร้านขนมแป้งจีบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนครับ นี่เป็นวันธรรมดาถ้าวันเสาร์อาทิตย์ต้องมีรอคิวนานแน่นอนครับ ผมทานมานานมากอร่อยมากๆครับ ได้ครับ เป็นลูกเล็กๆมาอ๋อ มันต้องอยู่ในตู้เย็นตลอดใช่ไหมครับ เราจะซื้อผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้โชว์อยู่นี้นะครับ เราจะซื้อขนมปังฉีดไส้ตัว original ของเขา ซึ่งต้องเก็บในตู้เย็นตลอดเวลา ครับ
เพราะกล่องเราเวทได้
อ่ะอันนี้คือขนมปังฉีดไส้
จ้าติดไส้ไส้สังขยานะคะ
ไส้สังขยานะครับ
อีกกล่องหนึ่งหกสิบก็สองกล่องเนี้ยร้อยหนึ่ง
เอากี่กล่องดีครับ
ก็ร้อยหนึ่งอ่ะ
โอเค ผมเอาสองกล่องครับ ใช่ <laughs> เมื่อก่อนนี้ซื้อแล้วต้องทานเลย ไม่งั้นเสีย อันนี้ท่าเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุคนะครับ
ใช่
คือมีเที่ยวทุกๆกี่เท่าไหร่ครับ ทุกๆชั่วโมง
ตอนนี้จะออกเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ออกเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ทุกๆสี่สิบห้านาทีออกสิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นค่ะ
อ่าฮะโอเค ไปชมวิวสองฝั่งแม่น้ำท่าจีนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วจ้า
ผมชอบมากนะครับท่าเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุค เวลาเดินมาก็จะมีเสียงพี่ พูดว่าท่าเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุคเรือกำลังจะออกแล้ว แล้วเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุด
เป็นการขู่ลูกค้า
อ่าฮะเป็นการปิดการขาย <laughs> เป็นพูดเล่นๆนะครับ เป็นแค่สโลแกนทุกที่จริงแล้วก็คือออกทุกๆสี่สิบห้านาทีครับ เพื่อนๆที่มาก็มาตอนนี้มีแต่เสาร์อาทิตย์นะครับ
ใช่ถ้ามันธรรมดา
ครับผมก็ซื้อของเยอะเลยนะครับ มีทั้ง เนื้อทอดแล้วก็ ขนมต่างๆนะครับ ขนมปังฉีดไส้เพชรเบเกอรี่นะครับ แล้วก็มีกรอบช่างสำรวจนะครับ ครับผมภารกิจ พาเพื่อนๆมาตลาดน้ำดอนหวายก็สำเร็จแล้วนะครับ ก็ อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ สำหรับตลาดน้ำดอนหวาย เสาร์อาทิตย์ถ้า ไม่รู้จะทานอะไรรับรองมาที่นี่เพื่อนๆมีของทานเยอะแน่นอนครับ ร้านที่ผมแนะนำนะครับ ร้านแรกจะเป็นร้าน ขนมปังอบเนยเพชรเบเกอรี่นะครับ อยู่ อยู่คู่กับร้าน หมี่กรอบช่างสำรวจนะครับ ร้านนี้อร่อยมาก ถ้าคนมาจะต้องซื้อ หลายๆกล่องเลยนะครับ แล้วก็ถือกัน เยอะไปหมดเลย เพื่อนๆจะสังเกตได้ แล้วก็ร้านที่สองจะเป็นร้านหมูทุบหมูสวรรค์นะครับ อันนี้ผมซื้อหมูหวานมาหมูหวานอร่อยมากครับ จะทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าข้าวต้มก็ได้นะครับ เอาไปเข้าเวฟหน่อยนึง แล้วก็ร้านที่สามเป็นร้าน หมูแดดเดียวนะครับ ที่อยู่ถัดจากร้านหมูทุบหมูสวรรค์นะครับ แล้วก็ร้านขนมตาลป้าไข่นะครับ เป็น signature ของตลาดน้ำดอนหวายเลยครับ แล้วก็ร้านต่อไปนะครับ ก็จะเป็นร้านที่ผมทานข้าวกลางวันนั่นก็คือเป็ดย่างนายโอนะครับ เนื้อเป็ดนุ่มหนึบ แล้วก็น้ำจิ้มอร่อยครับ อร่อยมากครับเป็ดย่างนายโอ และร้านต่อไปนะครับก็คือร้านปูเค็มนะครับจำชื่อร้านไม่ได้เพื่อนดูรายละเอียดในคลิปนะครับก็จะมีปูเค็มแต่ไม่เค็มนะครับจืดเอาไปทำเป็นปูหลนอันนี้อร่อยมากครับแต่ว่าวันนี้ผมซื้อมาเป็น แหนมซี่โครงหมูนะครับ กับแหนมสันคอหมู แล้วก็ถ้าใครถ้าเพื่อนคนไหนชอบปลาส้มแนะนำร้านนี้เลยนะครับก็อร่อยมากครับ ปลาส้มสำหรับร้านนี้แล้วร้านต่อไปที่สุดยอดเลยก็คือ ขนมแป้งจี่นะครับ พี่ที่ขายขนมแป้งจี่อันนี้อร่อยมากนะครับ ก็ตัวเนื้อมะพร้าวความกรอบ ความใหม่สดความหอม อันนี้สุดยอดจริงๆอยากให้เพื่อนทุกคนลองเลยนะครับสำหรับร้านขนมแป้งจี่แล้วร้านต่อไปก็เป็นร้านลูกชิ้นเอ็นนะครับ ร้านลูกชิ้นเอ็นอันนี้ ชอบมากอีกเหมือนกันครับร้านอาจจะไม่ได้เปิดเต็มที่แต่ถึงจะเป็นวันธรรมดาอันนี้ก็ยังโชคดีนะครับที่ได้ลูกชิ้นเอ็นถุงสุดท้ายมา แล้วก็ร้านต่อไปนะครับจะเป็นขนมปังฉีดไส้นะครับปังพรครับ อร่อยอร่อยมากๆครับสมัยก่อนนี้จะอยู่ตรงศาลเจ้าเลยไปหน่อยนึงนะครับตอนนี้ย้ายเข้ามาอยู่ในตัวตลาดนะครับ ก็ตัวขนมปังฉีดไส้ของเขาใหม่สดอันนี้อันที่ผมซื้อมาคือจะต้องอยู่ในตู้เย็นเลยนะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์มากมายอีกให้เลือกที่ออกมานะครับก็จะมีพวก ขนมปังเนยสด เพื่อนๆก็มาเลือกดูได้ร้านนี้อร่อยนะครับขนมปังปังพร แล้วก็ร้านหมูทอดนมสดอันเนี้ยผม ซื้อเป็นครั้งแรกครับก็เดี๋ยวจะลองทานดูนะครับ แล้วเดี๋ยวจะ คอมเมนต์เอาไว้ว่า อร่อยไหมนะครับ วันนี้ไปก็วันนี้ที่ผมมาจะเป็นวันธรรมดานะครับแล้วถ้าสมมุติว่าวันเสาร์อาทิตย์นะครับเพื่อนๆอยากจะล่องเรือ ชมบรรยากาศสองริมฝั่งแม่น้ำท่าจีนจากตลาดดอนหวายไปถึงวัดไร่ขิงแต่ไม่ได้ลงวัดไร่ขิงนะครับแค่ผ่านให้ดูบรรยากาศและมีมัคคุเทศก์บรรยายนะครับก็จะแนะนำท่าเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุคครับ ซึ่งจะออกทุกๆสี่สิบห้านาทีนะครับ ก็จะ เพื่อนๆก็จะได้มาพักผ่อนและชมบรรยากาศ สองฝั่งแม่น้ำนะครับเป็นการผ่อนคลายชมธรรมชาตินะครับ ครับถ้าเพื่อนเห็นว่าคลิปคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆยอดวิวนะครับที่เข้ามาชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ